ฟันของเรามีกี่แบบกันนะคะ แบบมันแตกต่างกันยังไง คนนิยมใช้กันแบบไหนนะคะแปรงซอกฟันของเราก็จะมีแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบด้ามตรงนะคะ แบบด้ามตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบตัว L นะคะ แล้วก็มีหลายไซส์หลายขนาดเหมือนกัน มีตั้งแต่ไซส์ XS จนถึงไซส์ L นะคะ ขึ้นอยู่ที่ว่า บางคนจะชอบแบบนุ่มฟูๆ บางคนก็แบบเล็กๆ อย่างเงี้ย มันทำความสะอาดส่วนมากนะคะ แบบ ถ้าเป็นจัดฟันเนาะเฟิร์นดูให้ ก็จะประมาณนี้ก็ได้ เพราะว่าเราทำความสะอาดตัว bucket อย่างน้อยเราก็ต้องถูอย่างนี้ได้เลย ก็คือตามตัว bucket นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวแปรงซอกฟันของเราก็จะมีแบบนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นแบบด้ามยาว แต่ตัวนี้เขาจะมีตัวเปลี่ยนหัวแปรงเปลี่ยนนะคะ แต่ด้ามยาวบางคนแบบมันเข้าลึกมันจับง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ก็ใช้ง่ายเหมือนกัน จะมีแบบทั้งด้ามตรง แล้วก็แบบตัว L นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ